ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dujdow Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปิดถุงช้อปปิ้งกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นตาของ Watsons กันบ้างแล้วนะคะกะจะเดินเล่นๆเท่านั้นแหละ แต่พอเดินเข้าไปค่ะ มันก็มันก็ไม่เล่นเนาะ มันก็ได้ออกมาตั้งสองถุงนะคะ นี่เลยเป็นสองถุงนี้เลยนะคะ ก็เป็นว่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะคะ ว่าดาวเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปเดินนะคะ ก็เดี๋ยวดาวเนี่ยจะมา guideline ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าดาวซื้ออะไรกันมาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะคะ จะไม่มีเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยคือได้มาจากที่อื่นเยอะแยะแล้วนะคะสำหรับในคลิป Watsons นี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกของใช้ของอื่นๆ ที่เออนอกเหนือจากเครื่องสำอางบ้างเนาะมาดูดีกว่าว่าถุงของดาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอ่าน้ำยาเปลี่ยนสีผมนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ bubble มันจะเป็นแบบ foam color เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะ อันนี้ของยี่ห้อ Schwarzkopf นะคะ ดาวซื้อสีวานิลาเบจมานะคะ ก็เป็นสีออกแบบว่าทองทองหน่อย ด้วยความที่สีผมของดาวเนี่ยมันเป็นสีทองอยู่แล้วนะคะ และด้วยความที่ผมมันเสียใช่ป่ะ แล้วพอเราจะย้อมสีผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะหลุดกลายเป็นสีทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า เออ แล้วก็เลยซื้อสีทองมาเลยกันย้อมให้ผมมันกลายเป็นสีทองไปเลยแล้วกันนะคะ ก็เออซื้ออันนี้มานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากดาวทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วสีมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มาดูกันที่ตัวต่อไปค่ะ อยู่ในโปรโมชั่นซื้อชิ้นที่สองได้ในราคาหนึ่งบาทอีกเช่นกันนะคะ ก็คืออันนี้เลยนี่นะคะ Systema ค่ะ ก็ตัวนี้ราคา ยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็เท่ากับว่าซื้อ สอง ชิ้นมาในราคา ยี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ คือที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่า ยาสีฟันจะหมด แล้วก็เออมันมีโปรโมชั่นพอดีก็ตัวนี้เนี่ยมันก็อร่อยดีนะ ก็เลยเออซื้อมานะคะ เออแต่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรกันบ้างที่แบบว่ามันอร่อยอร่อยยาสีฟันตัวไหนที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ย recommend คือมีคน recommend อะไรอย่างงี้นะคะเราก็อยากรู้เหมือนกันสำหรับตัวต่อไปค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นลิปวาสลีนค่ะ ซึ่งมันใช้ดีมากๆเลยนะคะคือมันจะเป็นเนื้อวาสลีนที่ค่อนข้างที่จะแบบหนืดนิดหน่อยนะ แล้วก็ อ่าพอทาแล้วมันแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ทาตอนกลางคืนตอนเช้าเนี่ยก็ยังอยู่คือมันติดปากอยู่ได้นานสำหรับตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ มันจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม กลิ่นนะคะ เราก็เลือกมา สอง ชิ้น เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อ สอง ชิ้นเนี่ยแล้วจะได้กระเป๋า แต่ว่าความพีคของนี่คือ พอมาเช็คดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมแบบไม่มีกระเป๋ามาให้เราวะ อยากได้กระเป๋านะเนี่ยก็เลยแบบไปซื้อมาสองชิ้น แต่ว่าเอ้าดันแบบไม่ได้มาเฉย ตัวต่อไปค่ะมาที่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ นี่เลยนะคะนี่ค่ะเป็นกลูต้าแม็กซ์นะคะ บอกว่าทานไปแล้วเนี่ยคือผิวของเราเนี่ยจะขาวขึ้นเนียนขึ้นลื่นขึ้น ช่วยในเรื่องของผิวหมองคล้ำให้มันดูสดใสขึ้นดูขาวขึ้นดูแบบอ่าไม่ไม่คล้ำไม่โทรมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งโอ้โหเหมาะมากตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าทำไมและอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือช่วยเรื่องของฝ้ากระและก็จุดด่างดำนะคะ อารมณ์ประมาณว่าแบบขาวใสไร้สิวอะไรประมาณนี้ อ่าต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือดาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากพัทยาใช่ปะ ไปงาน Wonderfruit มานะคะ และทีนี้เนี่ยพอกลับมาเนี่ย ก็มีคนทักว่าแบบเฮ้ยขอโทษนะถ้าไปแบบเอ้ยผิวแทนขึ้นอะไรอย่างงี้เฮ้ยดูแบบทำไมดูแบบเอ้ยส้มขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็พูดด้วยความที่แบบเสียงเบาเพราะว่าเขากลัวเสียมารยาทแต่ว่าไม่ได้ยินคำนั้นด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วมันมันจะปล่อยให้ตัวเองแบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะเราก็เลยจัดตัวนี้มานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือที่เลือกซื้อมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นซองคือข้างในมันเป็นซอง แล้วเดี๋ยวดาวเนี่ยจะต้องแบบอ่าไปต่างจังหวัดอีกแล้ว ไปพัทยาอีกแล้วไปทะเลอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบปล่อยให้ตัวเองแย่ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมาพูดถึงรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมันเป็นวิตามินบำรุงผิวที่อยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะคะ คือส่วนประกอบของเขาหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกลูตาไทโอนนะคะ คือตามชื่อเลยคือเขาคือกลูตาแม็กซ์สำหรับส่วนประกอบอื่นๆของเขานะคะ นอกจากกลูตาไทโอนแล้วเนี่ยคือเขายังมีแบบสารอาหารอื่นๆ ที่เป็นพวกผลไม้สกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ ที่ช่วยทำให้แบบเหมือนแบบว่าหน้าเราเลือดฝาดสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจาก acerola cherry ส้ม วิตามินซีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รวมอยู่ในนี้ด้วย นอกจากนั้นนะคะเขายังมี zinc แล้วก็ alpha lipoic acid นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของสิวด้วยสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นรอยสิว พวกฝ้ากระจุดด่างดำอะไรนะคะ ก็คือสามารถทานได้ทานดี หรือสำหรับคนที่ต้องการที่จะดูแลผิวพรรณของตัวเองจากภายในสู่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมาะสม เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า แค่บำรุงผิวด้วยครีมเนี่ยมันไม่พอจริงๆ คืออย่างดาวเนี่ยก็คือยังไม่พอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราจะต้องมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือวิธีดาวเลือกคือการกินอาหารเสริมให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองสำหรับวิธีการกินนะคะก็นี่เลยนะคะ กินก่อนนอนครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่เฮ้ยอยากให้มันเห็นผลเร็วๆ ก็ปรับสูตรเลยกินวันละสองเม็ดก่อนนอนก็ได้เลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันดูปลอดภัยดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือดาวโดนบิวมาเยอะมากว่าแบบมันกินแล้วแบบมันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นแบบเพื่อนบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็แบบบิวมาเยอะมากว่ามันดีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้นะคะมันเห็นผลเร็วนะคะ คือถ้าทานหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอ่ามันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเนียนขึ้นลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทานต่อเนื่อง สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยก็คือจะช่วยทำให้อ่าผิวของเราเนี่ยดู bright ขึ้นดูกระจ่างใสขึ้น นอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยเรื่องของสิวด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทานต่อเนื่องถึง สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะเขาเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเหมือนแบบทำให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่อิบอิบไว้อย่างหนึ่งก็คือเดาว่ามันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าแบบทานทานหยุดหยุดอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรสำหรับกูต้าแม็กซ์ตัวนี้นะคะดาวซื้อมาหนึ่งกล่องนะคะเนี่ยนะคะสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าในหนึ่งกล่องนี้นะคะ มันก็จะมีแยกออกไปอีกเป็นซองแบบซองย่อยๆนะคะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สามซองแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในแต่ละซองเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดเม็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองเนี่ยก็คือสามารถไปซื้อที่เซเว่นได้นะคะ มันก็จะมีแบบแยกขายเป็นซองเดี่ยวก็มีนะคะ แต่ว่าดาวเนี่ยคือที่ซื้อกล่องใหญ่มาเลย เพราะว่าดาวต้องการกินแบบต่อเนื่องดาวต้องการแบบให้มันเห็นผลแบบจริงๆดาวก็จะซื้อแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรเต็มพิกัดเลยมากินอย่างต่อเนื่องนะคะอ่ะสรุปรวมๆอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสดูเนียนดูลื่นขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยเรื่องของสิวด้วยนะคะพอทานไปแล้วเนี่ยผิวจะสวยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อ่ะลองดูแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะเข้า Watsons เนี่ยก็ต้องมีของ Watsons บ้างถูกปะอ่ะเราก็เลือกตัวนี้มาเลยนะคะนี่นะคะ เป็นแชมพูค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยเป็นครีมนวดนะคะซื้อมาคู่กันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในโปรโมชั่นซื้อชิ้นที่สองในราคาหนึ่งบาทเช่นกันค่ะเราซื้อสูตรเบียร์มาค่ะทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดเลยนะคะ เอ๊ะแต่จริงๆแล้วนี่มันไม่ใช่ครีมนวดนะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นทรีทเมนต์แว็กซ์อะเออคือมันมันจะเข้มข้นกว่าครีมนวดแล้วก็มันช่วยทำให้ผมเงางามมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ volumizing ก็คือให้เหมือนแบบผมมี volume อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ให้โปรตีนกับเส้นผมทำให้ผมแข็งแรงแล้วก็ดูแบบนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ก็ดูสภาพเส้นผมของเราแล้วกันนะคะว่าผมของเราเนี่ยต้องการการบำรุงแบบไหนนะคะ ก็เลือกสูตรนะคะให้เหมาะให้ตรงกับความต้องการของผมของเรานะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นของถูกและดีอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ที่แนะนำค่ะสำหรับของใน Watsons ชิ้นต่อไปค่ะเดี๋ยวต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นของถูกและดีค่ะ มันคือตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะ เป็นมาสก์หน้าบำรุงผิวนะคะของ Watsons นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เปลี่ยน packaging มาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่ว่าดาวเนี่ยก็ยังคงเลือกใช้อยู่ดีนะคะสำหรับในส่วนของมาสก์ของ Watsons นะคะ อย่างสูตรที่ดาวเลือกมาเนี่ยก็คือสูตร Radiance Moisturizing นะคะ เป็น มีส่วนประกอบของอะโลเวล่าเรื่องของ Moisturizing แบบเติมความชุ่มชื้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ตรงที่แบบว่าเออให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ยังให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ก็ครบเครื่องเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะคือตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะชิง ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นแปะสิวค่ะ ซึ่งมันคือสิ่งสามัญประจำบ้านที่ดาวขาดไม่ได้เด็ดขาดคือบางวันเนี่ยเราต้องถ่ายงานถ่ายวิดีโออ่าออกไปถ่ายงานบ้างออกไปงานบ้างเราก็ไม่อยากให้สิวของเราเนี่ยมันอยู่บนหน้าถูกปะซึ่งวิธีจัดการสิวของดาวเนี่ยก็คือง่ายๆเลยคือถ้ามันมันจะแตกแล้วอะแล้วก็ใช้ที่เจาะสิวนะคะ แล้วก็ทำการเจาะเอาหัวมันออกค่ะ พอเราบีบสิวจนแบบว่าเฮ้ยมันเลือดมันออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังจากอาบน้ำเนี่ยก็คือแปะตัวนี้ลงไปเลยนะคะ พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า ไอแผ่นตรงนี้มันจะเป็นกลายเป็นขาวๆนะคะซึ่งก็คือการที่แผ่นตัวนี้นะคะมันดูดซับของเหลวมันดูดซับหนองดูดซับเชื้อโรคออกมาอยู่บนแผ่นนี้แล้วนะคะแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ดีเลยก็คือทำให้สิวยุบนะคะตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะได้ทั้งหมดสิบแปดชิ้นนะแล้วก็สำหรับอันนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะจะมีทั้งหมดสามสิบชิ้นค่ะอันนี้เป็นไอเทมที่ควรค่าแก่การซื้อต้องมีติดบ้านเสมอเสมอสำหรับไอเทมต่อไปนะคะเป็นไอเทมที่ดาวซื้อมาลองค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่นะคะคือต้องบอกว่าดาวเนี่ยเคยได้ไปลองที่งานเปิดตัวของเขามาแล้วแล้วดาวก็รู้สึกว่า มันก็นุ่มดีฟองโฟมมันก็นุ่มดีแต่ว่าดาวเนี่ยไม่เคยใช้นะคะแล้วก็ในสิ่งที่ดาวเนี่ยได้มาทดลองจากงานวันนั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้แทนนะคะที่เลือกซื้อมาเนี่ยเพราะว่าดาวใช้ตัวนี้แล้วดาวชอบมากแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากกับผิวหน้าของดาวนะคะใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออหน้าของเราหลางๆแล้วมันไม่แห้งใช้แล้วแบบหน้าของเราเนี่ยมันนุ่มนี่เลยมันก็จะเป็นแบบฟองโฟมอย่างนี้เลยคือไม่ต้องตีเองนะคะแต่ว่าสามารถแบบว่าปั๊มปั๊มปั๊มออกมานะคะมันก็ได้ฟองแบบนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเปิดถุง Watsons ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะคะก็คือนี่หมดแล้วนะคะเกลี้ยงเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของใช้ส่วนตัวต่างๆนานาอื่นๆที่นอกเหนือจากเครื่องสำอางเลยนะคะจะเห็นได้ว่าแบบไม่มีเครื่องสำอางเลยเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังดูไม่จุใจนะคะก็คือสามารถไปดูที่คลิปเก่าๆของดาวได้นะคะแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆนะคะที่ลงให้เพื่อนๆได้ดูทุกสัปดาห์เลยนะคะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe วิดีโอของดาวได้ที่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย